สวัสดีค่ะพี่สายันวันนี้พี่สายันมาทำอะไรที่เต็นท์ยูนิคอร์นของเราคะ
ครับผม มาออกรถครับ
มาออกรถแล้วที่สำคัญเลยพี่สายันออกกับเราเป็นคันที่2แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจมาซื้อรถกับเราคันแรกก็ซื้อกับเราคันที่2ทำไมถึงตัดสินใจมาซื้อกับเราอีก
พอดีว่ามันออกง่ายครับ
ออกง่ายแล้วรถสวยไหมคะพี่ของ
ครับผม รถสวยครับ
รถสวยนะคะ
ครับผม
แล้วการบริการของปุ๋ยเป็นยังไงบ้างคะพี่
บริการดีมากครับ
บริการดีเนาะโปรโมชั่นที่พี่สายันได้ใช้วันนี้เป็นโปรโมชั่นอะไรคะ
ครับผม ออกรถ 1,000 บาทครับ ครับ และโปรช่วยไปผ่อน 3,000 5 เดือนครับผม
โปรโมชั่นนี้ได้จริงไหมคะพี่
ได้จริงครับ
แล้วพี่สายันนะคะอีกสักนิดนึงค่ะอยากให้พี่สายันแนะนำคนทางบ้านที่กำลังหารถไว้ใช้อยู่ค่ะ
ใช่ครับ แนะนำคือว่ามาออกยูนิคอร์นร่มเกล้าครับ เขาบริการดีมากครับผม แล้วก็เห็นผลได้เร็วครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม